สวัสดีครับ นี่คือรายการภาษาใต้ฉบับชาวบ้านครับ เรายังอยู่กันในหมวดของคำว่า กิน กิน เพราะคำว่ากิน ในภาษาปากใต้จะมีคำมาขยายตอนหลังคำว่ากิน ทำให้เรามีวงศัพท์ใช้ในท้องถิ่นภาคใต้มากขึ้น ดังผมจะยกตัวอย่างมาในวันนี้ก็จะมี 5 คำนะครับ คำที่ 1 ก็คือคำว่า กินดี กินดี หมายความว่าอร่อย หรือรสชาติดี ดังในประโยคที่ว่า นมจีนนี่กินดีจาน นมจีนนี่กินดีจาน หมายความว่าขนมจีนนี้กินอร่อยมาก คำที่สอง กินไม่ลง กินไม่ลง ก็แสดงว่าไม่อร่อย หรือกินไม่ลง ดังในประโยคที่ว่า พอเห็นแกงแล้ว พี่กินไม่ลงเลย พอเห็นแกงแล้ว พี่กินไม่ลงเลย หมายความว่า พอเห็นแกงแล้ว พี่กินไม่ลงเลย หรือในประโยคที่ว่า วันนี้พี่ไม่บายใจ กินเลยก็ไม่ลง วันนี้พี่ไม่บายใจ กินเลยก็ไม่ลง หมายความว่า วันนี้พี่มีเรื่องไม่สบายใจ กินอะไรก็ไม่อร่อย คำที่สาม กินลวกกินโลน กินลวกกินโลน หรือตรงกับคำในภาษากลางก็คือ กินทิ้งกินขว้างนั่นเอง กินทิ้งกินขว้าง ดังในประโยคที่ว่า กินลวกกินโลนไปตะนอง ไม่ใช่ของของเรานี่ กินลวกกินโลนไปตะนอง ไม่ใช่ของของเรานี่ หมายความว่า กินทิ้งกินขว้างไปตะนอง ไม่ใช่ของของเรานี่คำว่า กินลวกกินโลน กินลวกกินโลน บางถิ่นก็จะบอกออกเป็นว่า กินล่างกินพลาน กินล่างกินพลาน หรือกินลวกกินโลน หมายถึงกินทิ้งกินขว้างนั่นเอง คำที่สี่ก็คือคำว่า กินพุง กินพุง คำว่า กินพุง หมายถึง กินจุ กินได้มาก กินไม่หยุดปาก กินพุง กินพุง หมายถึงกินจุ กินมาก กินไม่หยุดปาก ดังในประโยคที่ว่า กับข้าวหรอยนะน้อง เห็นน้องกินพุงเลย กับข้าวหรอยนะน้อง เห็นน้องกินพุงเลย หมายความว่า กับข้าวอร่อยสินะ เห็นน้องกินไม่หยุดปากเลย หรือคำที่ 5 กินหญ้าจอก กินหญ้าจอก หรืออาจบางถิ่นอาจจะออกเสียงเป็นกินห้าจอก หรือบางถิ่นก็จะเหลือคำเดียวว่าหญ้าจอก คำนี้เป็นคำที่ตำหนิที่ไม่ค่อยจะสุภาพนะครับ หมายถึงกินแบบตะกระตะกลาม กิน มุมมาม กินไม่เลือก คำว่า กินห้าจอก กินห้าจอก หมายถึงกินตะกระตะกราม กินมูมาม กินไม่เลือก ดังในประโยคที่ว่า ปีไม่พาน้องไปไหนนะ กินหญ้าจอกอีตาย ปีไม่พาน้องไปไหนนะ กินหญ้าจอกอีตาย หมายความว่า พี่ไม่พาน้องไปไหนแล้ว กินตะกระตะกรามจะตายไป คำว่า กินห้าจอก กินห้าจอก หรือบางถิ่นอาจจะออกเสียงเป็น กินหญ้าจอก กินหญ้าจอก หรือ ห้าจอก ห้าจอก เป็นคำพูดที่ไม่ค่อยจะสุภาพ หมายถึงกินแบบตะกระตะกราม กิน มุมมาม แล้วก็อาจจะ กินไม่เลือก ครับ ถ้าหากว่าท่านชอบใจก็ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ก็จะเป็นพระคุณครับ